The Engineer หรือ แองเจล่า สปิก้า ผู้มีเลือดเป็นนาโนเทคโนโลยี ทำให้เธอมีความสามารถพิเศษในการสร้างและควบคุมเครื่องจักรต่างๆ ได้ตามใจคิด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาวุธ แปลงร่างเป็นยานพาหนะ หรือแม้แต่ฟื้นฟูร่างกายจากความเสียหายหนักๆ Green Lantern Guy Gardner สมาชิกสุดฮาและปากร้ายของหน่วย Green Lantern Guy Gardner รับบทโดยนักแสดงคู่บุญของเจมส์กัน อย่างนาธานฟิลเลียน หนึ่งในผู้ใช้แหวนแห่ง Green Lantern สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างจากพลังงานสีเขียวได้ตามจินตนาการของผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นกำแพง อาวุธ หรือยานพาหนะ การมี Green Lantern อยู่ในหนังซูเปอร์แมน เป็นการขยายขอบเขตของ ดี ซี ยู ไปสู่จักรวาลอย่างแท้จริง Hawkgirl นักรบสาวผู้มีปีกและอาวุธโบราณ เธอมีความสามารถในการบินด้วยปีกขนาดใหญ่ และมักจะใช้ค้อนที่ทำจากโลหะเอ็น ซึ่งเป็นโลหะพิเศษที่มีคุณสมบัติในการต้านแรงโน้มถ่วง และเพิ่มความแข็งแกร่งของผู้ใช้ เธอเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่จะเข้ามาเสริมทัพ ดี ซี ยู และอาจมีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวในอดีตหรือตำนานต่างๆ